ครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับตลอดจนแฟนๆทาง Amulet เอ็ม เอส นะครับ ครับวันนี้นะครับผมไปพบสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะฮะ ดูเหมือนว่าจะพบอยู่เรื่อยๆนะฮะหากว่าเรามีความรู้นะครับ หรือว่าเราได้เห็น นะครับ พระองค์จริงๆนะครับ นะก็จะพบอยู่เรื่อยๆนะฮะเหมือนกับท่าน นะครับเสด็จมา หา ว่างั้นเถอะนะครับ เหมือนกับบางท่านนี้ก็พูดว่าถ้ามีอยู่แล้วนะครับ ก็จะ มาเรื่อยๆนะฮะ ครับ ก็อาจจะเป็นจริงไปได้นะฮะ ครับนี่อีกหนึ่งองค์นะฮะที่เรานำมาเสนอให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับ ถือว่าเป็นอีกองค์นึงนะที่มีความสวยงามนะครับ นะเริ่มแรกเลยนะครับ ก็ตั้งแต่ ซุ้มนะครับนี่ครับนะฮะมีการตัดที่ เกินมานิดนึงนะครับเนี่ยนะเกินลงมาตรงนี้นะครับ นะตรงนี้ก็จะ ลาดขึ้นมานะครับ แล้วตรงนี้ก็จะนะ ตรงตรงนี้นะครับ แล้วมีรอยจิกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็จะตวัดตวัดมาทางนี้นะฮะตวัดมาทางนี้ครับ นะตวัดมาตรงนี้นะครับ แล้วก็จะลงมาตรงนี้นะฮะลงมาติดตรงนี้นะครับ สังเกตนะฮะเส้นบังคับพิมพ์เส้นนี้นะครับ เส้นในเนี่ยนะฮะก็ยังเหมือนเดิมอยู่นะครับ ก็ยังลงมาแล้วก็จางหายอยู่ตรงนี้อยู่นะฮะ แต่เราตัดนะครับ พระองค์นี้นะฮะตัดเกินออกมานิดนึง นะครับ จึงทำให้พระองค์นี้ดูใหญ่ขึ้นกว่าเดิมนะฮะปกติทั่วไปไม่ก็ดัดตรงนี้นะฮะดัดตรงนี้เลยนะครับ นะดัดตรงนี้มาแล้วก็ชิดตรงนี้นะครับ องค์นี้ก็เลยทำให้พระองค์นี้ดูใหญ่นิดหนึ่งนะครับ สังเกตพุทธศิลป์นะครับ พุทธศิลป์ก็คือ นะฮะสังเกตเศียรนะครับ จะมีการบิดผิวนิดนึงมาทางนี้นะครับ นะมาทางซ้ายพระนะครับ หรือว่ามาทาง ขวาเรานะฮะเนื่องจากการถอดพิมพ์นะครับ แล้วก็เกศของพระเนี่ยนะครับ จะดูไม่กึ่งกลางนะฮะ ครับ จะดูแล้วเหมือนกับจะ มาด้านนี้นะฮะ ครับ จึงทำให้พระนี้เอนมาด้านนี้นะครับ จะเห็นลำคอนะฮะเห็นใบหูที่โผล่มานิดนึงนะครับ ไหล่ นะฮะ ยกขึ้นชัดเจนนะครับ ร่องแขนก็สูงนะฮะตรงนี้ก็ทิ้งลงมาเหมือนกันนะครับ นะฮะรู้สึกว่าจะมีหลายบล็อกนะฮะบล็อกนี้อีกบล็อกหนึ่งนะครับที่ จัดว่าคล้ายกันนะครับ คนแกะก็อาจจะเป็นฝีมือคนเดียวกันครับที่ทำการแกะนะฮะ ครับถ้าสังเกต ทางด้านข้างๆนะครับก็จะเห็นหัวเข่าด้านนี้นะครับ สูงกว่าด้านนี้นะฮะ ครับ ครับก็สังเกตได้สังเกตด้านนี้ นะฮะ เห็นไหมฮะ ครับก็จะเห็นเส้น ทิวลางๆนะครับลงมาตรงนี้นะครับ มีตุ่มอยู่นี้นิดนึงแล้วก็ขยับเข้ามานิดนึง นะฮะ แล้วก็องค์นี้นะครับดูเหมือนว่าจะมีเส้นทิวอยู่ตรงนี้ด้วยเนี่ยนะแผ่วๆนะครับ แผ่วๆนะฮะ การ ลาก นะฮะหรือว่าแกะนะครับของฐาน ที่เรียกว่าขาโต๊ะนะครับหรือว่าฐานฐาน กลางเนี่ยนะฮะ ครับ ก็จะเห็น ครับการลากลงมานะครับแล้วก็จะมีการ หยุดอยู่ตรงนี้พักหนึ่งนะฮะแล้วก็ เชิดขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็มี ฐานนะครับที่ เอียงเข้ามานะครับ เหมือนโต๊ะหมู่บูชานะครับ เนี่ยนะฮะ นะครับจะเห็นนั้นเข้ามาตรงนี้นะครับ บางคนนี่เขามองแม้กระทั่งรอยลึกตรงนี้นะครับรอยลึกตรงนี้นะครับแล้วก็รอยลึกตรงนี้เลย นะฮะ เขามองกันขนาดนั้นเลยนะครับ พระองค์นี้จะมีทิวเห็นไหม จะมีทิวออกมาตรงนี้ นะครับ นะมิติของพระนะครับจะมีทิวตรงนี้นะฮะ แต่พระองค์นี้เกิดจากการใช้งานนะครับก็เลยทำให้สึกนะฮะ ทำให้สึกนะครับ ครับตรงนี้ก็จะตรงนะฮะตรงนี้ก็จะมีติ่งขึ้นมานิดหนึ่ง นะครับ ถ้าสังเกต ตรงนี้นะครับดูเนื้อพระ นะฮะ ดูเนื้อพระแล้วก็จะชัดเจนมากเลยนะครับขยายให้ดูนะครับ เนี่ยเห็นไหม นะฮะ ครับ ก็จะเป็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับที่มีเนื้อขาวนวลเหมือนกับงาช้างนะครับ มีทั้งเม็ดดำแล้วก็เม็ดแดงนะฮะ ให้เห็นชัดเจนมากๆเลยทีเดียว นะครับแล้วก็มีมวลสารอื่นนะครับ นะฮะ แม้กระทั่ง เศษไม้นะครับเนี่ยเศษไม้นะครับ นะฮะเศษไม้นะฮะหรือว่าไม้กุ๊กไก่ นะครับบางท่านก็บอกไม้กุ๊กไก่นะฮะ ก็เห็นผสมอยู่นะครับดูบริเวณหน้าอกนะฮะ นะครับจะเห็น นะความแข็งแกร่งของพระนะครับ ดูแล้วหนึบนุ่ม นะฮะ ครับ เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะฮะที่มีความสวยงามนะครับ เรามาดูด้านข้าง นะเห็นไหมนะฮะ นะครับด้านข้างที่สวยงามมากๆนะครับ นะฮะด้านข้างที่สวยงาม นะครับเม็ดแดงก็จะเห็นชัดเจนเลยนะครับเนี่ยตรงนี้นะฮะ ครับ มาดูด้านนี้บ้างนะฮะ ซูมไม่ถนัดนะครับ อ่านี่ นะครับ จะเห็นว่าด้านนี้นะครับ นะเป็นรอยยุบรอยย่นที่สวยงาม นะครับ ผมขอกลับมาด้านนี้ดีกว่านะฮะเพราะไฟ ด้านนี้อาจจะชัดกว่านะครับเนี่ยนะฮะ จะเห็น ร่องรอยการตัดนะครับ ร่องรอยการยุบย่นนะครับมีมวลสาร มากมายนะครับมีเป็นทางก้นนะครับ นะฮะหาสวยงามแบบนี้ยากอีกแล้วนะครับ เรามาดูนะด้านบนนะครับด้านบนก็เหมือนกัน นะฮะ เนี่ยดูนะครับ นะฮะเอามาหันมาดูด้านหลัง นะครับ นี่ด้านหลัง ชัดไหม ขยายให้ดูนะครับ เนี่ยนะจะเห็น นะครับ มวลสาร ต่างๆนี่ชัดเจนมาก นะครับ เนี่ยแบบนี้นะฮะ ครับนี่ก็เป็นพระอีกองค์หนึ่งนะครับที่เรานำมาฝากแล้วก็นำมาให้ท่านได้ดูกันนะครับ โอเค นะฮะ เป็นพระสมเด็จอีกหนึ่งองค์นะครับที่มีความสวยงาม นะครับเนื้อขาว ปูนเพชรนะครับ นะฮะสมส่วนแล้วก็มีความสวยงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ นะฮะก็ได้พบมานะฮะ ก็บูชามานะครับ เนี่ยนะฮะก็ไม่แพงนะครับ โอเคคลิปนี้นะครับก็คงจะจบกันแค่นี้นะครับขอให้ทุกท่านโชคดีนะฮะขอให้